สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำพริกมะกอกกุ้งแห้งค่ะ ค่ะ ก็จะมีมะกอก มะนาว มะเขือเทศ กุ้งแห้ง พริกจินดาแห้ง พริกจินดาสด กระเทียม หอมแขก ใช้หอมแดงก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นให้นำกุ้งแห้งมาคั่วค่ะ คั่วสักห้านาทีนะคะ ค่ะ พอครบห้านาทีแล้วนำขึ้นค่ะ นำไปโขลกให้ขึ้นฟูค่ะ จากนั้นนำมาโขลกให้ขึ้นฟูค่ะ ค่ะ ก็จะฟูประมาณนี้ค่ะ พอแค่นี้ค่ะ พักไว้ค่ะ หลังจากนั้นนำพริกกระเทียมหอมมะเขือเทศมาคั่วค่ะ คั่วจนกว่าจะเกรียมนะคะ เหลืองเกรียมๆเลยนะ ค่ะ เราก็จะคั่วให้ได้เหลืองประมาณนี้นะคะ ออกเกรียมๆนิดนึงนะ ค่ะ จากนั้นก็จะพอแค่นี้ค่ะ นำไปโขลกค่ะ โขลกค่ะ มะเขือเทศโขลกทีหลังนะคะ ค่ะ ความละเอียดเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศค่ะ โขลกเบาๆค่ะ ค่ะ พอมะเขือเทศละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่มะกอกลงไปค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ มะกอกนี่ใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ได้กินเป็นปีเลยค่ะ ต้องเอาตอนที่เขาสุกแล้วนะ ลูกที่สุกแล้วนะ ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ กินได้เป็นปีเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นกุ้งแห้งค่ะ โขลกให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ผงชูรสค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นชิมดูค่ะ ก่อนที่จะใส่มะนาวให้เราชิมดูก่อนนะ ค่ะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ถ้าเราขาดมะนาวขาดเปรี้ยวนะคะ ให้เราเติมมะนาวนะคะ แต่ถ้าพอดีแล้วความเปรี้ยวเราก็ไม่ต้องเติมค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ต้นหอมผักชี เอาไว้โรยหน้า เหลือไว้โรยหน้าหน่อยหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ หอมมาก หอมมะกอก หอมมะกอก หอมพริก หอมกระเทียม เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ น่าทานมาก โรยต้นหอมผักชี เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ น้ำพริกมะกอกกุ้งแห้งเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสิร์ฟคู่กับผักสด ผักต้ม ไข่ต้ม ข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ